ครึ่งหลังครับ
หนา คุณน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นบอลนั้นเลยไหมแดดไม่มาแล้วอ่ะมั้งโอเคไม่อยู่ เดี๋ยวพอเดี๋ยวก็มาอยู่ดีอ่ะเนาะ มีฝั่งตรงข้าม
เฮ้ยมันแดดอ่อนว่ะ
เออแต่ก็ดีดิดีกว่าแดดตอนนั้นอีก
ไม่ มันมีอีกอ่ะ
แดดยังเหมือนเดิมนั่นแหละครึ่งหลังเริ่มขึ้นครับ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ขอแพ้ครับครึ่งหลังกำลังจะเริ่มครับพูดผิด
ยังไม่เรียกรวมตัวเลย
กำลังจะเริ่มไง ลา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 วาชิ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 เก
ขอเปลี่ยนนะครับอืม
ปรับมุมกล้องอีกแล้ว และ เอ็ดคาร์ดิโอสามารถทำประตูได้หรือไม่ ต้องมาดูครึ่งหลังกันครับ
จะกลับบ้านหรือว่าจะอยู่ต่อดูคู่นี้นะครับ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วกองหน้าใหม่ มีการเปลี่ยนตัวครับ ใหม่เสื้อดำครับ
ไม่ใส่เยี่ยมวะ
จริงนะ โอ้ยเราจะเรียกชื่อเขาว่าอะไรดีอ่ะ เขาชื่อว่าอะไรวะ
คนดำไม่มันเป็นอะไรนะ พี่ไม่ก็ลุง ของนักเก่ง
และ
จริง
จริงลูกนี้โอ้โหเจ็บหลังหน้าดูครับ
ไก่
ผู้รักษาประตูครับมายิง ตอนนี้รีบกลับก่อนครับ เป็นลูกทุ่มของทาง
ยิงขึ้นแรงไงอ้อเขาอ่ะเออ
เอสคาดิโอ แรงจัดแรงจนหลังหักแล้วมั้งสำหรับงูให้โดนอ่ะ และเก็บ
แต่งงานแต่งเรียงเลยอ้ออ้อ
พ่อไททัน พ่อไททันยีสับไกโอ
ยูฮูเซฟ
ติดเซฟ และหมายเลขหกเก็บ ทำไงครับเลี้ยงจี้ เลี้ยงตัดเข้าในแล้วส่งติดบล็อกและบอลเข้าทางที่หมายเลขสี่สิบหกและจับ
โอ้จับบน ไอ้แบง
และทำไงครับโค้ชโท
ไอ้แบงใกล้ถึงแล้วมึงดูดิ ใกล้ถึงตรงมุมแมลงแล้วอ่ะ
และโยนไกลมา
ไม่จริงเหรอ
บอลเข้าทางที่พ่อแบรนด์เนมอีกครั้ง
บอกเป็นแบงส่งส่งให้พอไททัน
พ่อแบรนด์เนม ส่งมาให้ที่พ่อไททัน พ่อไททันโยนไกลมาไม่ถึงพ่อโมเดิร์น
ยิงไก่
และเล่นเร็วครับหมายเลขเก้าเก้าเก็บส่งที่หมายเลข หกครับ หมายเลขหกโยนไกลมา
ไกลมา
มองโอ้ สองศูนย์เลยครับ โอ้โหโค้ชโทบอกว่าคู่คู่ครับ
โค้ชเจอนะครับเบอร์แปดที่โดนใบเหลืองนะครับ โค้ชโท
เปิด เกมเริ่มครับ และพ่อไททันส่งชิวๆครับ และโค้ชโทคืนพ่อไททันส่งมาที่แบรนด์เน
เนี่ยบอมเน มโอ้
ม หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ด้
โอ
เศร้าว่ะ หมายเลข
แบนมึงถ่ายปะ
สามสามเก็บครับ หมายเลขสามสามส่งมาที่ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูส่งมาให้ที่หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับเออใช่แล้วครับใช่แล้วครับและต่อครับหมายเลขเก้าสิบเก้าไง หลบมาหนึ่งแล้วก็ทำไงยิงเลยไหมแล้วส่งมาที่หมายเลขสี่สิบหก สี่สิบหกซัดลูกนี้ติด โอ้โหเกือบไปครับเอ็กคาวดิโอ หมายเลขแปดโคโท โคโท ส่งไกลมาที่พ่อฮิวโก้พ่อฮิวโก้เก็บได้และเลี้ยงลูกนี้เปิดโอ้เข้าซองผู้รักษาประตูแล้วส่งมาให้หมายเลขสี่สิบหก สี่สิบหกส่งมาที่หมายเลขสี่เก้าสิบเก้า ของ หมายเลขตกรอบแล้วไม่เป็นไรเพราะว่า เอาเล่นพลาดครับและพ่อฮิวโก้ยิงเลยติดเซฟโอ้
ไปโอ้
น่าเสียดายหมายเลขสี่สิบหก ทำไง ส่งมาที่หมายเลขเจ็ดเจ็ดหมายเลขเจ็ดเจ็ดส่งไกลมาที่หมายเลขสิบเจ็ด น่าจะ เลี้ยวขึ้นมาหมายเลขสิบเจ็ดส่งมา เกือบได้บอลแล้วครับหมายเลขสิบเจ็ดแต่ว่าโค้ชโท โค้ชโท ส่งมาที่หมายเลขที่
โอ้โทดึง
ส่งมาให้พ่อแบเนมพ่อแบเนมส่งทะลุมาสวยและพ่อฮิวโก้ทำไมพ่อฮิวโก้เก็บทำไงครับโดนลุมอยู่ และ โดนแย่งครับหมายเลขเจ็ดเจ็ดแย่งแต่ว่าบนหาทางออก และบอลเข้าทางที่พ่อไททันพ่อไททันโยนไกลมาให้ที่โค้ชโทโค้ชโท บน เตะยาว ออก
แม่น้ำ ร้อนอ่ะ
แม่บอกแล้วก็ไปเตียง
ร้อนตอนเนี้ย
และทำไมหมายเลขเจ็ดเจ็ดส่งมาที่หมายเลข
แล้วแม่จะเอาไปทำไม
สิบเจ็ดสิบเจ็ดส่งมาที่หมายเลขสามสามหมายเลขสามสามส่งมาลูกนี้หมายเลขหกเก็บได้ หมายเลขหก ส่งไหมแล้วส่งที่หมายเลขสามสามหมายเลขสามสามส่งมาที่หมายเลขเก้า ที่ลงมาใหม่ครับ หมายเลขเก้าส่งมาที่สาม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 ส่งโอ้โหแรงไปหน่อยครับ หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดไม่ทันครับ
ชื่อถ่ายปะ
วิ่งดูใจฮะ
ไม่ไม่ไม่ถ่ายละไม่อยากถ่ายละ
ก็ได้ และทำไงครับ
กูถ่ายตรงนี้ มองไม่เห็นโอ้
มึงภาคไหม
เออกูพลาด
เปลี่ยนคนภาคก่อน
เอาเปลี่ยนตัวนะครับ พอไปไว้ลงแทนพ่อตายจ้า โกยาวมาให้พ่อเก่งพ่อนี่พ่อฮิวโก้ตามโอ้ยติดเซฟ
เย้ โอ้ ย
ส่งมาพ่อฮิวโก้ส่งให้
พลาดครับ พลาดโอกาสอีกแล้วครับพ่อฮิวโก้
ได้ฟาวนะครับ เอสคาร์ดิโอได้ฟาวนะครับ
เป็นฟรีคิกครับ พ่อฮิวโก้ได้โอกาสยิง
เป็นคนสั่งหารนะครับ
go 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 และฟรีคิกลูกนี้
โก้ คือพ่อฮิวโก้
เปิดมาโอ้
มงไม่ทันนะครับ
โคโทครับ
หรือว่ายังไม่ได้เป่าครับผมไม่ทราบนะครับ
เป่าแล้วออกแล้วครับเป่าแล้ว
ยังยังยัง
อ๋อยังไม่ได้เป่าครับ และโกขึ้นมาลุ้นด้วยครับ และ
โก้
เกมเริ่มยังครับ
พอฮิวโก้เปิดมาให้เขาโทษเขาโทษมงไม่ได้
โอ้โห อ้าวบอลใครอ่ะ
นี่เป็นลูกทุ่มนะครับ โลมายิง
โอ้ย ประตู มาแล้วโดนหลุดครับ ประตูชอบออกมายิงอย่างเดียวอ่ะพ่อ
เบอร์สี่สิบหกส่งให้เบอร์สามสิบสามพอสามสิบสามยังเก่งตรงมือหลังฟิต
เป็นแรง
นี่ก็ส่งเปิดมาโอ้เรียบร้อย
โอ้โห สามศูนย์
สามประตูต่อศูนย์
ตกรอบแน่นอนครับแต่อย่างน้อยเราก็ผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้าย
เออ
<laughs>
ตามคุณแล้ว
เออเหมือนเหมือนคิดบันโดนหลอกอะ และพ่อ
นี่พ่อฮิวโก้เป็นคนสั่งหานะครับ พ่อฮิวโก้เตะไกลโอ้โห
โอ
เซฟได้ไง
้ติดเซฟ
เยอะ
หมดหวังแล้วว่าคุณน่าจะได้กลับบ้านก่อนใครละ
เยอะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มึงเป็นคนบ้าเลยโว้ย
พ่อโมเดลเป็นคนเปิดมุมหรือว่า
อ๋อ
อ่ะอ๋อเอาบอลนะครับ พ่อโมเดลเป็นคนเปิดมุมส่งให้ โอ้ยพ่อไป พ่อไปเนมบังบอลแล้วฟาวฝ่า
และพ่อแบนเนมสังหารครับ จะเข้าไหมครับ จะเอ็ดคาร์ดิโอ
เชี่ยพ่อกูไม่มาเลย
เอ็ด
แม่งไม่ได้กลับแล้วมั้ง
เอ็ดคาร์ดิโอจะทำได้ไหมไม่ได้ครับยังตีไข่แตกไม่ได้
ส่งให้เบอร์เจ็ดสิบ
อันนี้คนเดียวยี่สิบสอง
ยี่สิบสองครับ ขอโทษนะนี่ส่งให้เบอร์ส่งให้เบอร์สามสิบสามสามสิบสามเลี้ยงกลับคืน
เขาเขาห่วงเวลาเลย
แล้วก็แอคนะครับ
เพราะว่าเขานำอ่ะ
ส่งให้โก ผู้สาประตู ผู้รักษาประตูส่งให้เบอร์สามสิบสามเบอร์สามสิบสามเลี้ยงจี้มาส่งให้เบอร์เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดคืนเบอร์เก้าเบอร์เก้ายิงไกล ไปไหนไม่รู้ยิงนกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
โดนบ้าเลย
เขาไม่ได้ลงเลย โกเปิดยาวมาให้พ่อฮิวโก้พ่อเอ้าผักอะ
เป็นฟรีคิกครับเอสคาดิโอ
หวัง ฟรีคิกหวังผลครับ
ฟรีคิกเอสคาดิโอสามารถตีไข่แตกได้ไหมครับ
เย่
ก็มาชื่อนี้จริงตีไข่แตกตัวเอง
เมื่อกี้ไข่แตกได้หรือไม่
เรียน้ำ
ที่โกขึ้นมาแตะเลยนะครับ
โอ้ ยเดี๋ยวก็ปักให้อันนี้อีก คิดไม่เข้าไหมครับคุณไอคิวเข้าแน่นอน
ไม่เข้า
โอเคครับ ลูกนี้น่าจะสามต่อหนึ่งเลยใช่ไหมครับ น่าจะครับ
อ้าวแล้วเป่าด้วยอ้าว
โอ้ เตะอัดเสา
พ่อทำไร บายไม่ได้ยินเดินมือเฉย ทำไมให้กูยิงวะยิงโคตรแรงอ่ะ
เรายิงก็วาเลยนึกนึกว่าโรเบโตคาร์ลอส
โอ้ ยิงนกยิงนก
ไม่ใช่ที่เขาขอไว้ครับขอบฟัง
เบอร์ยี่สิบเอ้ยยี่สิบเก้าเลี้ยงดิเบอร์ยี่สิบเก้าส่งให้เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์เก้าป่ะ
น่าจะแล้ว มาแล้วโอ้โห
ส่งให้
หวังตีไข่แตกยังไม่ได้ครับทาง เอส คาร์ดิโอ
อ้าวผู้สาวประตูอะไรเนี่ย ผู้สาวประตูส่งให้เบอร์ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายาวมาส่งให้เบอร์ยี่สิบสองแต่ไม่ถึง นิโกยาวมาส่งให้พ่ออยู่ก็พ่ออยู่ก็โมพอ ได้ที่เบอร์เก้าเบอร์เก้าเลี้ยงหลบ
นี่อย่าบัง
ก็ส่งให้เบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดส่งให้เบอร์ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเลี้ยงหลบก็เบอร์ยี่สิบเก้าเบอร์เก้าส่งเบอร์เก้าเลี้ยงส่งให้ที่เบอร์สามสาม โก โก สี่ต่อสี่
ยับยับ
แพ้ยับเลยอ่ะ
ยับ
เย้
ยับ
ไม่เป็นไรครับ นี
แต่
่ ไม่เป็นไรครับ
เอาเอาเอาทำไม่ใช่
หวังเล่น เอสไคโอเขาบอกว่าแจกคะแนน
อย่างน้อยเราก็ดีกว่าปีที่แล้วใช่ไหมครับคุณคิวปีที่แล้วเราตกรอบแรกเลย
พอนน อ๋อโคโทโคโทส่งให้พ่อบิ๊กไบบิ๊กไบส่งให้โก ไง
go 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 go
โก ยาวไหมไม่ยาวโกส่งให้พ่อนนท์พ่อนนท์เลี้ยงจี้เลี้ยงจี้แล้วก็
go ชู
ส่งให้โอ้โหเท่าไหร่
เอ้ย
พอยิงโกส่งให้พี่พ่อบิ๊กไบโอ้โหติดเซฟครับ
แม่งโกเขาเหนียวมากเลย เหนียวอย่างกับปีเตอร์ชไมเคิล
ให้คาร์ลอสมายิงดิเออ
คาราอิวลี่
ต่อให้นะยิงตั้งแต่นู่นอะยังนี่ยังเข้าอ่ะ นะ ยังเข้าอ่ะไอ้เหี้ย
ถ้าถ้าประตูใหญ่ใหญ่มากแบบใหญ่เท่า
โกส่งให้เบอร์เบอร์แปดเบอร์แปดส่งให้เบอร์สิบเจ็ดแต่ดู พ่อเป็นเนมสกัด ฝ่า
เขาเปล่า
เหลืองไหมจานเหลืองไหม พอโกยา ไม่โคโทโคโทยาโอ้โหอะไรเนี่ย
โทยาว ถ่ายอะไรของกูวะกูงงอยู่เนี่ย ยาเมา
โดยเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดเลี้ยงจี้
ยาเมา
แล้วก็ส่งให้เบอร์สิบ
เห็นหัววิโก้ด้วย
สิบเท่าไหร่ไม่รู้สิบเจ็ดนะยี่สิบสาม
เออ
เห็นแค่ผมอ่ะ
เห็นหน้าด้วยเมื่อกี้กูเห็นซิกมา
ให้เดียเตะแต่ เบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดส่งให้เบอร์แปด
เฮ้ยบ้าน
แปดอ้าวหมดเวลาการแข่งขัน
ตกรอบครับ
ทีม เอส ไอ โอ ตกรอบกลับบ้านส่วนทีมเสื้อสีฟ้าเข้ารอบครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สวัสดีครับ
เฮ้ยตรงนี้
โอ้ย